สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Animal Presents นะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านอ้อยรีสอร์ทนะครับบ้านพักริมแม่น้ำแม่กลองนะครับที่อยู่ในอัมพวานะครับทริปนี้เป็นทริปพักผ่อนตกปลานะครับทริปนี้เราจะเข้ากลางคืนแล้วก็จะออกพรุ่งนี้นะครับค้างหนึ่งคืนนี่ก็จะเป็นบริเวณ ริมระเบียงที่ติดริมแม่น้ำแม่กลองนะครับที่เอาไว้สำหรับตกปลานะครับ ที่นี่จะมีบ้านพักเอ่อสามสามหลังครับเราจองหลังซ้ายสุดครับ จะมีระเบียงเอ่อติดแม่น้ำอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็น ที่ที่เราจะนั่งทานอาหารกันครับตรงนี้เป็นโต๊ะยาวๆเลยนะครับเอาไว้รองรับ นักท่องเที่ยวนะครับ นี่เดี๋ยวเรา จะพาไปดูในห้องหน่อย พอดีผมมาถึงมืดหน่อยนะครับ มันก็เลยจะ บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนตอนกลางวัน ชึบ นี่ อันนี้ผมเหมาทั้งหลังเลยนะครับ หลังนี้นะครับมันจะมีห้องสองห้องนะครับเป็นห้องติดแอร์นะครับเย็นฉ่ำนะครับ นี่แล้วก็จะมีเตียงเตียงนอนคู่อย่างนี้นะครับ หนึ่งเตียง มีทีวีมีเคเบิลนะครับให้ห้องไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่ จะอยู่ด้านใน อ่า เปิดไฟหน่อย นี่ครับ ห้องห้องจะเป็นเหมือนกันนะครับ มีแอร์ มีทีวีนะครับ แล้วมีเตียงคู่อย่างนี้นะครับ เหมือนกัน มีให้สองห้องนะครับ สำหรับบ้านอ่า เรียกว่าเป็นบ้านด้านซ้ายดีกว่า เขาจะมีบ้านซ้ายบ้านกลางบ้านขวา มี แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเลยนะครับ บ้าน ห้องพัก อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ มืดจัง เปิดไฟก่อน นี่ครับ ห้องน้ำก็ มีชักโครกให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้เพราะว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับจะถ่ายบริเวณรอบๆรีสอร์ทให้ดูอีกทีครับ เออนั่นน่ะบริเวณด่าน เฮ้ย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 ไอ้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งยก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 พอยกพอเออดึงเลยเก็บไว้
ตกลงกุ้งหรือไง
กุ้งน่าจะกุ้งมากระดิ่งมา
โอ้
ยกมายกมาเร็วๆ มาลุ นี่ครับ มืดจิบหาย ของไฟหน่อยใช่ป่ะใช่ป่ะอุ้ยกุ้งขึ้นมาดิมึงรีบมาขึ้นมาดิรีบมาขึ้นมา
เฮ้ยกุ้งกุ้ง
กุ้งเร็ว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 โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
วาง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  มาแล้วครับ
มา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 
นี่ เฮ้ยไอ้เด็กมึงมึงไม่น่าจะเป็นคนตกได้เลย ตัวแรกมาแล้วครับ
มาใหม่สิถือดีๆ
มึงดูมึงดูที่ตา
มึงบอกมึงจะถ่ายรูป
ตามันบอดหรือเปล่าวะ
เออ ไหนไหน
เล่นเล่นหัวฝั่งนี้ดิ
นี่ครับกุ้งตัวใหญ่ตัวแรกของทริปนะครับ โดยมือใหม่มือใหม่บอเฮ้ยมือเก่าบอมือใหม่ธรรมชาติ
ให้รู้ว่าตัวนี้ไม่ตายเอาแล้วไอ้ดี้ลองโดนหนีบดูดิ ไม่ได้ตัด
โอเค
ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ
มีพี่ทำไม
ตัวที่สอง
อย่าไปถ่ายตรงป้ายนู่นเลย
นี่เราก็มาตกกุ้งอยู่ที่บ้านอ้อยนะคะ
ไอตัวเนี้ยมันเล่นมาหลายรอบแล้ว
ตอน นี้กุ้งจับประมาณเกือบสองทุ่มค่ะ น้ำก็นิ่ง
ๆ อุ๊ยปลาอะไรวะ โอ้โหกดตัวใหญ่
กดใหญ่กดใหญ่ ไซส์สวยไซส์สวยครับ
นี่ครับ วางเบ็ดเกี่ยวปลาครับปลาปลาอะไรนะปลาแดดเดียว เผื่อจะได้กระเบนนะ ดึงแดงแกรก เอาแล้วมีหืมกูเริ่มเลย
ไซส์สวย
กูบอกมึงดูกูบอกให้มึงดูเอ็นกูดิดูเอ็นกูดิสักพักแม่งแกรก เบ็ดสองตัวด้วย แหมนึกว่าปลากระเบน ปรากฏไอ้นี่ปรากฏแดง อันนี้ไม่ใช่ปรากฏ
ทำไมถึงเรียกปรากฏแดงครับ
หัวมันโตไงไม่รู้จำไต่มาอีกที
ลูกกระตาหรือเปล่า
ไอ้ปรากฏแดงจะเหมือนปรากฏหมูแต่ว่าตัวหัวจะโตกว่า นี่ปรากฏแดง ผมว่าปรากฏปรากฏหมูตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้
ป้านีนะฮะ รุ่งเช้าวันนั้นเนี่ย มันก็โอเคครับทำอย่างที่มันพูดมันลางาน
ตกแล้ว
มันไปไหว้ป้านีที่ที่เจดีย์นะครับผม
มันตกไม่รู้ว่าวัดหรือเปล่าเนี่ย
อ่ามันก็ไปถึงปั๊บมันก็เอาพวกข้าวพวกอะไรไปตามที่มันทำที่เป็นนะครับมันก็วางมันก็จุดธูปไหว้ว่า
ปลาหรือตกไม่รู้ ถ้าถ้าเราตกมันจะไม่ร้องลอกจะไม่ร้อง มันมีโอกาสโดนตกต่อ
อ่าผมจะไม่ยุ่งกับลูกป้าแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะครับผม อ่าพอดีว่าหลวงพี่ท่านหนึ่งนะครับอ่าหลวงพี่ท่านหนึ่งท่านนี้ท่านรู้จักเรื่องอะไรเลย
พูดตก ใหญ่อยู่นะ
อ่า หลวงพี่ท่านก็เลยบอกว่า
โอ้
ป้า
ย
อ่าโยมป้าแกเสียไปประมาณสองเดือนแล้ว
ดึกๆเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่
นะ เนี่ย รู้ไหมว่าจะเสียตรงไหน
ดึงลอกร้อง สวัสดีเช้าวันที่สองที่อัมพวานะครับที่บ้านอ้อยรีสอร์ทนะครับ ตื่นเช้ามาก็พบกับประสบการณ์เดิมนะครับที่เคยเจอมาแล้วนะครับ เพราะว่าที่แม่น้ำแม่กลองนะครับมันมีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะครับแล้วเวลาน้ำลงเนี่ยก็ลงจัดนะครับ กระชังที่ผูกไว้นะครับเมื่อวานมันผูกไว้ ค่อนข้างตื้นครับมันก็เลยลอยนะครับ กระชังที่ผูกไว้ ทั้งกระชังกุ้งแล้วก็กระชังปลาเลยนะครับ ปลาที่ขังกระชังไว้ก็ตายหมดเลยนะครับ กุ้งก็เช่นกันนะครับกุ้งก็ตายเหมือนกัน แต่ว่าดีนะมีตัวหนึ่งที่เอ่อ ที่แยกไป ไปใส่ไว้ตรงอ่างปลานะครับของของทางรีสอร์ทนะครับที่เจ้าของรีสอร์ทเขา เอ่อ แนะนำไว้นะครับเขาบอกไว้แล้วนะครับว่าน้ำมันจะลงเยอะนะครับแต่ผมมันลืมนะครับเมื่อคืน ตก ตกกันจนถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ลืมเอ่อว่า ลืมเก็บปลานะครับลืมเก็บปลาเก็บกุ้ง ก็ได้ปลามาพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาเพราะว่าปลามันแช่อยู่มันตายหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากดรับแขกนะครับแม่น้ำแม่กลอง ได้อยู่คือประมาณสิบตัวได้ครับ ไซส์ใหญ่ๆเล็กๆปนกันนะครับ กุ้งก็ ที่ได้มาก็ ตายครับแช่ไว้นี่ก็จะเป็น บรรยากาศตอนเช้านะครับรอบๆเอ่อบ้านอ้อยรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำนะครับ ช่วงเช้าน้ำจะลงเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็มื้อเช้านะครับที่ รีสอร์ทเขาจะมีทำ อาหารเช้าเลี้ยงด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาพัก เดี๋ยวเราไปดูหน่อย อืม นี่เป็นผู้ผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวนะครับ กุ้งตัวเมื่อคืน พี่เฮียแยกมาไว้ตรงนี้ครับ ตัวอื่นผมลืมนะ ตายหมด <laughs> บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นใช่ไหม ลืมครับ เรียบร้อยหมดเลย
ทำไม
น้ำมันลงไงผมก็ค่อยกระชังไว้
ตาย
เรียบร้อย แช่ไปแล้วครับ วันนี้ไข่ไข่ดาวเป็นดวงๆเหรอ
ไม่ใช่ ไข่ ไข่นี่ไข่ลวก
คล้ายๆไข่ไข่เบรกเบรกฟาสนะกินอาหารเช้านี่ อันนี้จะทำเหมือนเหมือนกันทุกเช้าใช่ป่ะครับ หรือว่า อ๋อ นี่เป็นหลักแบบนี้เป็นหลักเลยใช่ไหม นี่ครับ ก็มีพวก กาแฟนะครับ ตอนเช้า แล้วก็มีข้าวต้ม ข้าวต้มปรุงเอง เลือกเลยว่าใครชอบผักไม่ชอบผักชอบขิงชอบอะไรนะครับ
ใครชอบใครชอบขิงอย่ามากับกู เดี๋ยวโดน
ปลาตั้งโกครับ ครับ นี่ครับมีปลาตั้งโกกินกับกาแฟ แล้วก็มีไส้กรอก รวมไปถึงไข่ครับ น่ากินเลยทีเดียว เดี๋ยวเราขออนุญาต ทานอาหารตอนเช้าก่อนครับ แล้วค่อย ไปตกปลากันต่อ หลังจากที่รับประทานอาอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่อ้อยนะครับ เจ้าของรีสอร์ทก็ได้เอา เครื่องดื่มนะครับ มาให้ลองชิมนะครับ สำหรับคนที่ชอบกินกาแฟนะครับ ที่นี่มีบริการกาแฟร้อนฟรีนะครับ แต่ผมมาชอบกินกาแฟกาแฟเย็นนะครับ พี่อ้อยก็เลยลองเอา กาแฟนะครับ ที่พี่อ้อยเขาทำทำส่งร้านค้าแถวๆนี้อยู่แล้วนะครับ มาให้ลองชิมนะครับ ตอนนี้ มีหลากหลายรสเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ อันนี้เป็น เนสกาแฟนะครับ ใส่มังลักแล้วก็ใส่วุ้นด้วย อันนี้เป็น แคนตาลูป อันนี้ก็เป็นนม เฉาก๊วย อันนี้นม อันนี้นมชมพูนะครับ อันนี้นม ชานม อันนี้อะไรวะจำไม่ได้ อันนี้ เรื่องอันนี้อะไรครับ อ๋อ อันนี้เป็นเฉาก๊วยนมนะครับ แล้วก็เฉาก๊วย ผมจะเลือกเป็น กาแฟโบราณนะครับ เพราะผมชอบกินกาแฟตอนเช้า
บอกว่ามาที่นี่ต้องอ้อยอัมพวาเท่านั้น
นี่ อ้อยอัมพวา นี่อันนี้อันนี้ชิมฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าใครใครอยากจะซื้อก็ขวดละสิบบาท ไม่แพง อันนี้พี่อ้อยมันมันเหมาะกับว่ากินเลยหรือว่าผสมผสมน้ำแข็งครับ กินเลยดีกว่าเนอะ
พร้อมดื่มพร้อมดื่ม
อืมใช่ นี่ครับ กาแฟเย็นตอนเช้า กับบรรยากาศริมแม่น้ำแม่กลองที่อัมพวาบรรยากาศแบบนี้ ที่บ้านอ้อยรีสอร์ทนะครับ อืม อร่อยใช้ได้ จากที่เมื่อวานนะครับที่ ผมมาถึงรีสอร์ทนะครับมัน ฟ้ามันเริ่มมืดแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศรวมๆของรีสอร์ท ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนเช้านะครับผมจะถ่าย ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับ ทาง บ้านอ้อยรีสอร์ทนะครับเขาจะมี ที่พักเป็นสองโซนนะครับ โซนติดแม่น้ำอย่างนี้ครับเป็นบ้านหลังๆที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ แล้วก็มี โซนที่เป็นห้องพักคู่ อีก สองห้อง เมื่อคืนผมพักสองหลังนะมีห้อง เป็นบ้านเป็นบ้านพักแล้วก็เป็นห้องพักคู่ห้องหนึ่ง อันนี้ผมจะถ่ายดูให้ดูในห้อง อันนี้พอดีไม่มีไม่มีคนพักพอดีนะครับ นี่เป็นบริเวณ ด้านหน้าห้องพัก เข้าไปดูข้างในหน่อย นี่ อันนี้พักได้สองคนใช่ไหมครับนี่อะไร อันนี้เป็นห้องพักห้องพักคู่นะครับ แบบไม่ติดไม่ติดริมแม่น้ำนะครับพักได้สองคน มี เตียงนอนคู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแอร์ แล้วก็มีทีวีเหมือนเหมือนกับห้องห้องพัก พักเอ่อบ้านพักใหญ่นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำชึบ นี่ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีชักโครกแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันนะครับ ห้องพักสำหรับสองคน อันนี้คือละหนึ่งพันสองร้อยบาทใช่ไหมครับพี่อ้อย
สาม
หนึ่งพันสามร้อยบาท ใช่ไอ้ไอ้หลังใหญ่เท่าไหร่นะครับ
อันนู้นเอ่อห้องละหนึ่งพันสองห้อง สองพัน
อ๋อก็คือ
นอนได้สี่คน
ใช่ ไอ้ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานอันนี้ข้างหลังนะครับ คืนละสองพันมีสองห้อง ถ่ายให้ดูคร่าวๆไปแล้วนะครับ แต่ว่าสามารถตกปลาได้ได้ทั้งทั้งหมดนะครับไม่ว่าเราจะพักห้องแบบนี้หรือว่า บ้านใหญ่ จะมีโซนที่ตกปลาได้สองโซนนะครับ พอดีผมพักบ้านหลังใหญ่ผมก็เลยมาเลือกตกโซนนี้นะครับหรือเราจะ ไปตกตรงนู้นก็ได้ ชึบ พาไปดู ตรงที่เราไปนั่งทานข้าวกันเมื่อเช้า ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มีลานกว้างๆ เดี๋ยวผมอาจจะขยับมาตก ตรงนี้บ้างนะครับ ดูกระแสน้ำก่อนครับเพราะน้ำที่แม่กลองเนี่ยมันจะไหลไปไหลกลับนะครับ กว้างๆเลย ประมาณนี้ครับที่ ที่พักที่บ้านอ้อยรีสอร์ทนะครับ
อ้อยอัมพวา
อ้อยอัมพวารีสอร์ท ไงเดี๋ยวผมขอตัวไป ประกอบเบ็ดตกต่อก่อนทำเมื่อคืน ได้ตกนิดหน่อยครับ เพราะว่าช่วงคืนนี้ผมจะไม่ค่อยได้ตก มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวเราจะมาเน้นถ่ายบรรยากาศตอน ช่วงกลางวันแทนครับที่ บ้านอ้อยรีสอร์ทอัมพวาครับ
ตีข้างนอก
ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับ ก็คล้ายๆกับที่ที่ตกที่กระเตงนะครับ ใช้เป็นหนอนแดงหนอนริบบิ้นนะครับ เยี่ยโชว์ตัวเบ็ดหน่อย นี่ ใช้ตัวเบ็ดจินดามณีนะครับเบอร์สิบ นี่ ตัวเดียวพอนะครับ ตะกั่วลูกไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ช่วงนี้ ก็ตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้าแล้วน้ำเริ่มเอื่อยๆแล้ว เดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยลงเบ็ดแล้วครับมีเวลาอีกครึ่งวันนะครับ เอาสกอร์เพิ่มหน่อยนะครับหลังจากเมื่อวานได้ปลากดไปหลายตัวนะครับ ถ้าปลานี่ก็ตีไกลๆหน่อยนะครับ ปลาตีไกลๆหน่อย ปลาไกลๆจะกินไวกว่านะครับ ถ้ากุ้งก็หย่อนเอาใช่
เข้าร่องน้ำ
ร่องน้ำมันอยู่ไกลนะครับ ถ้ากุ้งก็หย่อนเอาริมๆนะครับมีเมื่อวานก็ที่ได้สองตัวก็หย่อนอยู่ริมๆข้างๆนี่ครับ
ที่ชายมันจะเป็นหิน
ใช่แต่ว่าต้องระวังหินนิดนึงครับ
เป็นหินเนี่ยที่อยู่กุ้ง
ที่ไหนมีตอที่นั่นมีกุ้งนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนช่วงเช้าครับก่อนกลับ วันนี้เรามาลอง test test ดูก่อนนะ ไม่ได้มาตกกันแบบเต็มที่นะครับ เพราะที่อัมพวาที่พักค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าที่ที่บ้านอ้อยเนี่ย ผมดูทำเลอะไรแล้วมันโอเคเลยครับบรรยากาศดีแล้วก็พื้นที่กว้างขวางนะครับ เลยมาเลือกใช้บริการที่นี่ เดี๋ยวรอดูครับว่าเราจะได้ปลาได้กุ้งเพิ่มหรือเปล่าครับสำหรับทริปนี้นะครับ อื้อหือ ลืมทันโก่งเลยดิ มันไม่ทัน หมดเลยเหยื่อ มาแล้วครับตัวแรกของวันนี้ครับ ไซส์น้อยครับปลากด หมู ปลารับแขกตามเดิมครับ นี่ครับตกกันง่ายๆครับโยนปุ๊บกินปั๊บ โยนไปเมื่อกี้เองนะครับ มาแล้วครับตัวที่สอง
รอหรือปลา และคนอย่างฉัน
น่าจะปลาแล้วมีอะไรติดมาด้วย หนักมาก โอ้โหมันควงสว่านมาเฮีย มันเลยเป็นตัวใหญ่ นี่ มาที่นี่ใครไม่ได้ปลากดนี่ ไม่ต้องมาแล้ว <laughs> มาแล้วครับปลากด ไซส์สวยกว่าเดิมค่อยๆขยับไซส์ มาอีกหนึ่งตัวครับ กินไวไม่ต้องรอนานครับปลากดที่นี่ โยนโยนปุ๊บปุ๊บกิน นอกจากพวกปลากดแล้วนะครับที่นี่มันยังมีพวกปลา ตะเพียนกระมังปลาตะโกกด้วยนะครับ เจ้าของรีสอร์ทนะครับพี่อ้อยนะครับบอกว่ามีคนได้ ตะโกกไซส์โลขึ้นมาบ่อยนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่าที่แม่กลองเนี่ยมันจะมีตะโกกนะครับก็เลยไม่ได้เตรียม พวกเหยื่อขนมปังตะกร้อมานะครับ มีเหยื่อมาอย่างเดียวก็คือหนอนริบบิ้นนะครับหนอนแดงมันก็เลยจะได้เป็นปลากดซะส่วนใหญ่นะครับถ้าใคร อยากจะตกพวกปลาตะเพียนตะโกกก็ลองเตรียมชุดตะกร้อกับขนมปังลำอะไรเงี้ยมาลองดูนะครับ เพราะว่าเขาบอกมีเหมือนกันนะครับอาจเป็นเพราะบริเวณนี้น้ำมันไม่ได้เค็มมากนะครับ พวกปลาตะโกกอะไรเงี้ยมันก็เลยอยู่ได้นะครับมีคนเอาตะโกกไซส์โลขึ้นมาบ่อยนะครับพี่อ้อยเขาเขาเขาเล่าให้ฟังนะครับ แต่หลักๆนี่ก็จะเป็นปลากดนะครับ โยนไม่นานครับก็มีตัวแล้วก็ จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับที่แม่กลอง เขาส่วนมากเขามาเขาก็จะมาตกกุ้งกันนะครับแต่ผมไม่ค่อยถนัดกุ้งนะครับก็เลยเลือกไปตกปลาดีกว่านะครับ ก็มีเฮียที่หย่อนไว้เมื่อคืนนะครับได้มาสองตัวนะครับไซส์โตๆเลย ที่นี่นะครับเขาจะมี เรือขายก๋วยจั๊บนะครับ เจ้าอร่อยเลยนะครับทางรีสอร์ทนะพี่อ้อยนะครับเขาถามว่าอยากกินก๋วยจั๊บไหมครับก๋วยจั๊บเรือนะครับ ผมก็เลยว่าเออให้เขาแวะให้นะครับเขาก็เลยโทรตามให้ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วเดี๋ยวไปลองดูหน้าตาไปลองชิมดูก่อนครับตอนนี้ที่ยังไม่กลับบ้านนี่ก็คือรอกินก๋วยจั๊บเจ้านี้อยู่นะครับเดี๋ยวไงผมเดินไปสั่งก่อนนะครับแล้วจำให้ดูว่าหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บเรือ เขาขายจานละยี่สิบบาทนะครับอันนี้เป็นพิเศษนะครับจะสามสิบบาท เดี๋ยวผมพาไปดู ข้างในหน่อย ถูกมากเลยครับราคาธรรมดายี่สิบบาทครับ อันนี้พิเศษนะครับ เครื่องค่อนข้างเยอะอันนี้ผมใส่ทุกอย่างเลยนะ ทั้งไส้ทั้งไข่ เนี่ยถือว่าราคาไม่แพงครับ ในราคาสามสิบบาทต่อถ้วย นอกจากจะมีพวกก๋วยจั๊บเรือมาขายแล้วนะครับ ถ้าใครอยากใส่บาตรนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีพระนะครับ มาให้เราบิณฑบาตได้นะครับแต่ว่าจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ วันธรรมดาจะไม่มานะครับ นี่ก๋วยจั๊บลองชิมหน่อยอันนี้เป็นก๋วยจั๊บ น่าจะน้ำใสนะครับก๋วยจั๊บน้ำใส อร่อยด้วยอร่อยมากครับ ปกติผมผมเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บอยู่แล้วนะครับ ไปได้เลยครับ ในราคาพิเศษสามสิบบาท ถ้าใครมาอยากกินก็เขาจะมาช่วงประมาณ เกือบเกือบสิบโมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งแล้ว พี่อ้อยเขาก็โทรเรียกให้ คนขายก๋วยจั๊บมามาแวะนะครับจอดให้เรากินกันนะครับ อืม ไปได้เลยครับ เฮ้ยกดเหี้ย กดกดกด อืม ทีนี้น่าจะใหญ่ว่ะ
เล่นเหลือกี่คันละสองเหรอ
เหลือคันเดียวแล้วคันนู้นมันตีกระเบน โอ้ย
เฮ้ยไซส์สวยเลยไซส์นี้
กดแดง ครับนี่ โอ้ย เริ่มขยับไซส์ครับตัวนี้โตหน่อยครับ กินคันงุ้มเลยครับกำลังนั่งเพลินๆ ปลากดแดงครับนี่ปลากดแดงจะตัวจะตัวใหญ่กว่าปลากดหมูนะครับ ปลากดหมูจะไม่ค่อยมีไซส์นี้นะครับ ปลากดแดงจะหัวโตๆหน่อยตัวใหญ่ ประมาณนี้ครับ ช่วงหัวน้ำไหลนะครับปลาจะกินจัดมากนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังไหลแล้วนะครับ ถ้าน้ำนิ่งๆก็จะเงียบหน่อยนะครับ น้ำไหลก็จะแบบนี้นะครับตีลงไปไม่ถึงห้าที กินตีกินตีกินนะครับ ปรากฏ ผมนี่นั่งตกเลยทีเดียว เล็กบ้างใหญ่บ้างครับปนๆกันไปครับ ไม่เหลือ คันเดียวก็เสียวได้ ต้องลงเยอะ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วนะครับ ผมก็เก็บอุปกรณ์เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลารวมของทริปนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นปลาที่ได้ ในช่วงเช้านะครับ เพราะว่าปลาที่ได้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมันตายแล้วผมก็แช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาปลา ที่ได้ตอนเช้านะครับ ไปรวมกับปลาที่ได้เมื่อคืน ที่อยู่ในถัง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมตกไม่เยอะนะครับ ตกอยู่สองคันนะครับ ไม่ต้องตกเยอะปลามันกินไวนะครับ ปลากด นี่ ก็สิบกว่าตัวอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่บ้างเล็กบ้างปนกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบตกปลานะครับตกปลากดจะตกง่ายนิดนึง และใครจะมาตกกุ้งก็ได้นะครับ ที่นี่ก็มีกุ้งให้ตกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีฝีมือนิดนึงครับเรื่องการตกกุ้ง เดี๋ยวเราไปดูกุ้ง ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ยังไม่ตายครับ ตัวที่ตายนี่เราแช่ไปเรียบร้อยแล้ว ไปดูสายกุ้งหน่อย ไป
เดี๋ยวจะลองเปิดในใน YouTube มี
เนี่ยผมจะจับได้ป่ะ
ตัวนี่สู้
ต้องให้เขาใส่เชื้อมาด้วยนะ
อ๋อ
มีอยู่หกตัว
อ๋อ
ลูกลูกตก
เอามา
ลูกตกมันก็โยนไว้
จะหนีผมปะเนี่ย
นี่จับให้เป็นเด็
นี่ กล้ามดู
กุ้งก็ตกทำเป็นกลัวกุ้ง
เดี๋ยวเนื้อเสีย
นะครับ กุ้งเขาเราเท่นะครับกุ้งนี้
ไอ้เล่ไอ้เล่ใจบุญนะมันได้กุ้งมามันปล่อย
นี่ครับ
นี่นี่เฮ้ย
โอ้ย
ต้องแนบกับแขนนี้
ลากแขนด้วยเหรอไม่เป็นไรนี่ให้ดูเฉย
ข้างซ้าย
นี่เป็นกุ้งตัวเดียวที่เราเหลืออยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งปล่อยไปแล้วครับ <laughs> ปล่อยตอนน้ำลงครับ ใครสนใจนะครับ เอ่อที่พักบรรยากาศดีๆนะครับ มาพักผ่อนแล้วก็สามารถตกกุ้งตกปลาได้ด้วยนะครับ
แบตหมด
สามารถฮะ
แบต
ยัง ก็เดี๋ยวผมจะหาให้คุยกับพี่อ้อย พี่อ้อยนะครับเจ้าของ บ้านบ้านอ้อยรีสอร์ทนะครับไงให้พี่อ้อยฝากเบอร์ไว้นิดนึงครับเผื่อใครอยากสนใจอยากจะมาพักผ่อนที่นี่ครับ
ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ค่ะ
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเดี๋ยวทริปนี้ผมต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อน ลาไปด้วยกุ้งไซส์สวยๆเลย แล้วทริปหน้านะครับ ผมจะไปตกปลาที่ไหนฝากติดตามรับชมด้วยครับสำหรับคนที่ชมกันจบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่อันนี้
ใส่ถังนี่
ให้ดูนี่ไปจบ ผมตกกุ้งไม่เก่งต้องให้เกียรติเขาผมถนัดปลา
You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky.